สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับดอกหญ้าข้างทางนะคะ แต่มากด้วยคุณค่าค่ะ ดอกหญ้าชนิดนี้นะคะ เขาจะเรียกกันว่าปืนนกไส้หรือว่าบางท่านจะเรียกว่าดาวกระจายป่า บางคนก็เรียกคาโมไมล์ป่า ดาวกระจายไต้หวัน กี่นกไส้หรือว่าหลายๆชื่อนะคะ อ่ามันคล้ายๆกับดอกคาโมไมล์มากเลยค่ะ แล้วก็คล้ายๆกับดอกทานตะวันหรือพวกกระดุมทองอะไรอย่างนี้นะคะ ดอกนี้จะมีในช่วงช่วงปลายปีนะคะ จะเยอะ ซึ่งหลายท่านก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าดอกหญ้าชนิดนี้สามารถนำมารับประทานได้ค่ะ ดอกนี้นะคะ เอามาทำเป็นตากแห้งแล้วก็ทำชงชาดื่มได้ค่ะ อ่ามันจะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ สามารถนำรากของต้นปืนนกไส้เนี่ยค่ะ มาต้มนะคะ รับประทานแก้หวัด หรือว่ามีสรรพคุณทางยาหลายๆด้านมีมากมายเลยค่ะ แต่หลักๆที่เขาใช้กัน คนที่อยู่ไร่อยู่ป่าเบื้องต้นของเราก็คือใช้ใบใช้ดอกอะไรเงี้ยมาห้ามเลือดได้ค่ะ เวลาเรามีแผลเราโดนเกี่ยวเราโดนอะไรอย่างเงี้ยมีเลือดออกอะค่ะ เราห้ามเลือดได้นะคะ อันนี้ตอนนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือจะมีตัวผึ้งเล็กหรือตัวมิ้มนะคะ มิ้นโตหรือว่าตัวมิ้มนะคะผึ้งมิ้มเนี่ยเห็นไหมคะกำลังดูดน้ำหวานอยู่เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังบินกันว่อนเลยค่ะสำหรับดูดน้ำหวานนะคะ แต่เราถ่ายใกล้ไม่ได้นะคะกลัวมันจะต่อยเอา นี่ค่ะ จะเห็นว่ามันกำลังดูดน้ำหวานจากดอกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ยอดนะคะ ยอดอ่อนหรือว่าใบนี่นะคะ สามารถนำมารับประทานโดยการเอามาผัด เอามาลวกจิ้มน้ำพริก หรือเก็บไปใส่แกงส้ม แกงกะทิอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ ยอดอ่อนๆนี้ก็ รับประทานอร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับบางท่านที่คิดว่าเออบางครั้งถ้าเราไม่อยากเสี่ยงกินผักที่มียาฆ่าแมลงมากเกินไป เราก็ลองเก็บดอกไม้ข้างทางเนี่ยค่ะ ต้นไม้ข้างทาง ต้นหญ้าเนี่ยค่ะ มาทำเป็นอาหารได้ค่ะ ประโยชน์มีมากมายจริงๆค่ะสำหรับดอกปืนนกไส้หรือว่าคาโมไมล์ป่านี้ค่ะ อันนี้ดอกของมันนะคะ ที่เห็นในดอกดอกที่สุกแล้วนะคะเนี่ย เป็นกระจุกกระจุกนี่ค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆนะมันจะติดเสื้อผ้าหรือติดกางเกงนะคะติดง่ายมากเลยนะคะ เห็นไหมนะเนี่ยค่ะ พอเราโดนโดนไปนิดนึงนะมันก็จะติดนะดูดอกนะคะ มันจะติดนะคะ คล้ายๆต้นเตยค่ะ มันขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ดอกเนี่ยค่ะ เราไปหว่านนะคะ คลุมดินได้ง่าย ๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เราไปหว่านปุ๊บก็งอกเลยนะคะ ใช้เป็นพืชคลุมดินนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่ามีมีไมยราบขึ้นนะคะ ถ้าเราเราเราปลูกอันเนี้ย ดอกคาโมไมล์ป่าเนี่ยเยอะๆเนี่ยนะคะหรือว่าปืนนกไส้เนี่ยเยอะๆมันจะช่วยไล่พืชไอ้พวกตระกูลเป็นหนามพวกคำไอ้พวก อ่าตระกูลไมยราบได้ด้วยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเขาจะเอาไว้คลุมดินแล้วป้องกันในพวกไมยราบเนี่ยค่ะ